ยืดเท่าไหร่ก็ไม่หายปวดหลังถ้าไม่ทำสิ่งนี้ ส่วนใหญ่การรักษาอาการปวดหลังเราจะมีการยืดกล้ามเนื้อ แต่สิ่งที่ครูอยากจะให้เพิ่มเติมคือการสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว นั่นหมายถึงกล้ามเนื้อบริเวณเอว หน้าท้องและกล้ามเนื้อด้านหลัง อาสนะท่านี้ชื่อท่าว่า Tabletop เราจะบีบขาเข้ามาหากันยกหน้าแข้งขึ้นมาขนานพื้น ถ้ารู้สึกหลังแอ่นขยับเข่าเข้ามาใกล้หน้าอกสักเล็กน้อย ชี้ปลายเท้าไปด้านหน้า สายตามองระหว่างมือของเรา เก็บค้างเล็กน้อย สายตามองที่เข่าแล้วใช้การหายใจเข้าค้างไว้ก่อน เข้าจนเต็มปุ๊บยกศีรษะยกหัวไหล่ยกสะบักขึ้น มือจะอยู่ด้านข้างต้นขา ค้างที่ด้านบนตรงนี้หายใจออกให้ยาว ออกจนเกือบหมดวางศีรษะชูแขนกลับขึ้นไปหาเพดานนับเป็นหนึ่งรอบ ทำได้ตั้งแต่ห้ารอบถึงแปดรอบได้เลย เน้นทำให้ช้าก่อนที่จะยกศีรษะขึ้นมา ให้เก็บค้างเล็กน้อยเพื่อเป็นการยืดหลังคอท้ายทอยของเราให้ยาว